เอาเปล่า
ครับ
เอาเปล่า
พี่ขอเขาออกดีๆอ่ะ
ฮะแล้วมึงมีอะไร
พี่ขอเขาออกดีๆก็ได้
ฮะ แล้วมึงเป็นอะไร
อ่ะอ่ะ
ฮะไอ้สัส
อ่ะ
เป็นที่อะไร
ผมไม่ได้เป็นอะไร
ฮะ
เออถ้าพี่ผมโกรธผมก็ขอโทษผมขอโทษเออถ้าพี่โกรธอ่ะคุยกันดีๆผมขอโทษเออผมขอโทษผมขอโทษได้ไหม
แล้วมึงเป็นครัวอะไร ฮะ ไอ้สั่งเป็นพ่อหัวมาสั่งกูเนี่ย ฮะ ไอ้สัตว์มึงทำเหี้ยอะไรทำไม
ใช่เออผมก็ป้องกันตัวผมดิ
ฮะ ไอ้เหี้ยมึงเก๋าเหรอ
ไม่พี่ขอเขาออกดีๆก็ได้
ฮะไอ้สัตว์มึงเป็นพ่อครัวมาสั่งกูเนี่ย
พี่แทรกออกมาพี่ตีไฟเลี้ยวผมรู้แล้วผมก็จะขวางให้พี่
ฮะ แล้วมึงบีบแตรมึงคุยอะไร
ผม
มึงบ้านด้วยทำไม
พี่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะขวางให้พี่ด้วยผม
ฮะ ฮะคุยข้างทางกูไหมไอ้สัตว์เย็ดแม่
เอาจอดจอดเอาคุยกันดีๆคุยกันดีๆผมไม่ได้เก่าพี่ผมไม่ได้เก่า
ฮะ ไอ้สัตว์มึงเก๋าเหรอฮะ ไอ้เหี้ยเป็นพ่อหัวมาสั่งกูเนี่ย
ผมก็รีบพี่ก็รีบผมก็รู้
ฮะ
ไม่ผมจะปาดออกให้พี่ด้วยซ้ำเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ย มึงเป็นพ่อหัวมาสั่งกูเนี่ย
ผมไม่ได้สั่งผมขอพี่เนี่ย
ไอ้สัตว์
พี่พี่ออกดีๆก็ได้มัน
เก๋ามากเลยเด้
ควันมันดำข้างหลังอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้เก่าเออถ้าผมถ้า
บ้านมึงอยู่ไหนวะกูอยากรู้
ถ้าพี่โกรธผมผมก็ขอโทษ
ฮะ บ้านอยู่ไหน
อ่ะพี่จอดข้างทางพี่จอดข้างทาง
ฮะ ไอ้สัตว์
จอดข้างทางอ่า
แม่เก๋ามากเลย
อ่ะ อ่ะผมขอโทษพี่ผมขอโทษ
ฮะ มึงทำไม
ผมขอโทษ
ไอ้สัตว์เจอคนจริงแล้วเป็นทำไม
ผมไม่ได้เจอคนจริงพี่
ฮะ ฮะ
คือพี่ออกมานะพี่ขอ
มึงเอากูว่าไอ้สัตว์
พี่ขอเขาดีๆก็ได้พี่จะไม่ต้องเบิ้ลก็ได้
ฮะ แล้วมึงเป็นครัวอะไรเป็นพ่อกูเหรอมาบอกกูเนี่ย
ผมไม่เออผมไม่ได้เป็นพ่อพี่
ฮะ
ผมขอโทษ ขอโทษได้ไหมครับ
ไอ้สัตว์
เอาผมขอโทษผมขอโทษอ่ะผมไหว้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ผมไหว้ผมขอโทษอ่ะผมขอโทษ ผมก็จะกันรถออกให้พี่อ่ะมันควันมันดำอ่ะพี่เบิ้ลออกมา
แล้วเป็นเหี้ยอะไรนะฮะ
ผมไม่ได้เป็นอะไรคือผม
ฮะไอ้สัตว์
ผมจะออกมาเนี่ยผมจะกันรถให้พี่ด้วยซ้ำผมโบกมือพี่ก็ไม่เห็นเหรือ
ไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ยไม่เห็นกูจะเบิ้ลเหรอ
เอา ผมออกมาเนี่ยผมกันให้พี่ด้วยพี่ก็เบิ้ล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 ควันมันก็ดำมา
อ่ะแล้วมึงมาบอกเนี่ยแล้วทำไมมึงบอกเหี้ยอะไรฮะเบิ้ลทำไมเบิ้ลทำไมมันเสี่ยวกูป่ะ
โอ้โห
ไอ้สัตว์
อ่ะผมขอโทษผมขอโทษ
ไอ้เหี้ย
ถ้าพี่ไม่พอใจผมขอโทษ
ฮะ กูไม่พอใจมึงเนี่ยมึงต่อยกูว่ะไอ้สัตว์
ครับ ผมผมไม่ต่อยพี่ไม่มีเรื่องกันดีกว่า
เดี๋ยวบ้านมึงอยู่ไหนดีกว่าเดี๋ยวไปหา
ผมอยู่เรื่องร้านขนมครับ
ฮะอยู่ตึกไหน
อยู่ตึกร้อยห้าพี่
ฮะ ชั้นไหน
ชั้นสองห้องสิบเอ็ด ครับ
เรือไหน
เรือบางฉลงเนี่ย
เรือบางฉลงไหนสัตว์
เรือสุวรรณภูมิเนี่ยสุวรรณภูมิอ่ะ
ไอ้ยังมีของเรือ
อ่ะเรือสุวรรณภูมิ
ฮะมีพวกไหมกูถามหน่อยมีพวกปะ
ผมไม่มีครับผมไม่มีผมตัวคนเดียวทำงาน
ฮะ ไอ้สัตว์ทำงานอยู่ไหนผมไปหาถึงหน้างานเลยทุกเดือนเลยเอาไหม
พี่จะไปหาผมทำไมเราผมก็
ไอ้สัตว์
ผมอธิบายพี่ฟังก่อนพี่พี่อย่าเพิ่งใส่อารมณ์ผมอธิบายพี่ฟังก่อนพี่ออกมาจากเลนในใช่ไหมพี่ตีไปเลี้ยวผมเห็นแล้วผมเปิดผมพยายามที่จะออกมา
ไอ้เหี้ย
โบกมืออย่างงี้
ผมไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ยกูต่อ
เออพี่ไม่เห็นเออเอาก็ผมอธิบายพี่ฟังเนี่ย
เออไอ้เหี้ยมึงบอกเหี้ยอะไร
เอาผมก็จะขวางรถให้พี่
อ่าเหมือนมึงเก๋าเลย ก็เหมือนมึงเก๋าไง
ผมไม่ได้เก๋าแต่คือพี่
ไอ้เหี้ย
พี่เบิ้ลควันเนี่ยมันดำ
อ่ะแล้วที่มึงบ้านไหนสัตว์กูรู้ว่ารถควันกูดำฮะ
โอ้โห พี่มันควันมันเต็มเลยข้างหลังอ่ะถ้าพี่ไม่พอใจผมขอโทษ
ฮะ กูไม่พอใจไงสัตว์มึงก็เบิ้ลใส่กูเหมือนกันน่ะไอ้สัตว์
ครับผมผมขอโทษเออผมขอโทษ
ถ้ามึงไม่เบิ้ลเนี่ยกูไม่ติดใจอะไรหรอกไอ้สัตว์
นั่นแหละเออเอาผมขอโทษถ้าผมเบิ้ลน่ะ
ไอ้เหี้ย
ผมขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ
มึงถ่ายหน้าไว้ไอ้สัตว์แล้วไปโพสต์ลงเฟซนะ
อ่าผมไม่โพสต์ครับผมถ่ายไว้เป็นหลักฐานเดี๋ยวผมกลัวพี่ทำร้ายผม
ฮะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูจะทำโอ้โหกล้องแค่นี้กูก็ทำได้ไอ้สัตว์
อ่ะ ครับครับผมขอโทษขอโทษพี่
เอามาจะเอาสักแผลปะล่ะ
ผมไม่เอาครับผมไม่เอาผมทำงานพี่
ฮะ มึงอยากอยู่แบบมีสุขป่ะกูจะให้กูไปตาม
ครับ ครับ
ทุกเย็นทุกเย็น
ไม่เป็นไรพี่
กูโทรศัพท์น้องกูก็ได้
เออผมไม่เป็นไรพี่ผมผมไม่ไม่อยากมีเรื่องกับพี่ดีกว่า
เอาไหม เอาไหม
ครับไม่เอาครับ
ให้กูโทรหาน้องกูไหม
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เพื่อเอพีเนี่ย
ครับ ครับพี่ไปดีกว่า
กูไม่ได้เก๋าหรอกไอ้เหี้ย
ครับ ครับครับผมถ้าผมผิดผมขอโทษนะผมไหว้อะผมไหว้ผมขอโทษ
สัตว์
ครับ พี่พอใจยังอ่ะผมขอโทษผมไหว้อ่ะผมไหว้ไป ไปพี่ไป
ไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่พูดไอ้เหี้ยอะไรไม่มีปัญหาหรอกไอ้สัตว์ ทำไมจะเอาปะล่ะ
อ่าผมผมไม่พูดต่อผมไม่พูดต่อผมขอโทษผมถือว่าผมขอโทษพี่แล้วกัน
ฮะ ไอ้เหี้ยกูรู้ว่ากูกดรถกูอ่ะควันดำ
ครับ ครับ ครับ
ไอ้เหี้ยมึงมาพูดอย่างเงี้ยกูจะรอมึงบอกบ้านทำไมไอ้เหี้ยเป็นมึงมึงลงเหมือนกูไหม ขึ้นไหม
ครับครับผมขอโทษพี่ผมขอโทษผมอยากให้พี่ใจเย็นนะผมขอโทษ
ไอ้เหี้ยนี่กูใจเย็นแล้วนายสัตว์
ครับครับผมขอโทษครับพี่ โอเคนะ ขอโทษเอาคลิปผมลบเลยเนี่ย